ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุ้งมือก่อน
แกพาน
ปืนไหมหน่อย ยิงเยอะไม่รู้เลย เจ็บลูกไหม งัดลงงัดลง
โอ้เป็นแบบพันเหวี่ยงด้วยนะ
ตัวร้อนนะเครื่องเครื่องขวดเอง
มีทั้งยิงแล้วทั้งยังไม่ยิงนะรู้สึกลองดูดิ
อะไรอะไร
อ๋อเห็นไหมไหม เอาปืน
ไอ้ที่ยิง
วางไว้ก่อนดูดิของใครอ้าว
อ่าอะไรขึ้น ไม่ วิ่งย่าง จอยนะ
ได้ไป เอากลับไป
นี่ไรเมื่อเป็นยัง เก็บเอามาลูกเก็บเด้งอยู่ นี่อ๋ออ๋อเขาหลุดกับเด็กหลุดกับเด็ก
นั่งลงนั่ง
เอามา
นั่งนั่งนั่ง
หลุดกับเด็กนี่
เห็นไหมไหม
เอามา
นั่งลง
ถึงเกียร์เลยแล้วนี่
ชี้ดิ
เอา
เดี๋ยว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 ใต้ใต้เดี๋ยวก่อนแป๊บเดียว
อ่ายากันยัง
แรงนี้ถ้ามันแล่นี่มันรับไม่ได้
เฮ้ยมันนานเดี๋ยวมันรับมันไม่รับมันก็ต้อง
เขี่ยเขี่ยก่อน
เอาเคลียร์
เอายา
จับต่อน้ำมัน
เอารถแรกแจกแถม
อ่าขึ้นน้ำขึ้นเรียบร้อย
ปุ๊บปั๊บรับโชค ปุ๊บปั๊บรับโชค
เอามาตั้งไงมันเลยเอามาตั้งไงตรงนั้น
เอาต้องส่งตรง เนี่ยตอนนี้บ้าวะ ลองเมียเด็กกันเลย
เดี๋ยวตำแหน่งเราพุ่งกับกว้าง
ลูกพี่ลูกพี่ลองเรื่องกัน
ป้าอยู่ที่การเด็ดแมว ไม่ตรงเลย
มันอยู่แล้ว นี่ เออ ป้านี่
เอาทำกันเลยที่อยู่อยู่ลงเรื่องใช้ไว้ไหนนี่ เอาเดี๋ยวลงไป อยากตีป้าเลยนะ คือเป็นทำคือว่าสาระ ล็อก ไม่มีเทคนิคของมันทำของตัวตัวเนี่ย เอาไว้เดือดเลย มันมาพอดีเลย
มาไม่ต้อง
ไม่อันนี้มันมาที่ปืนมันเลยเด้อ